ค่ะได้ค่ะ
ในชุมชนนะครับเพราะฉะนั้นก็ขอเรียนเชิญพี่น้องได้มาร่วมกิจกรรมกันนะครับในวันที่
ถ่ายวิดีโอลงเพจ
12 เมษายนนะ
อะไรเหรอลูก
ชื่อเพจหน้าหม้อครับ
ครับเราจัดวันที่ 12 นะครับเพราะว่าพอวันที่
อ๋อจ้ะ
13 14 15 นะครับหลายท่านก็ สถานร่วมรับประทานอาหารร่วมกันนะครับพี่น้องครับก็แจ้งมาเพื่อทราบนะครับ
จ้า สองไม้นะคะ
และ วันนี้นะครับท่านประธานชุมชนท่านชานนท์ได้แจ้งให้ช่วยประชาสัมพันธ์ให้พี่น้องได้รับทราบว่านะครับ โดยธรรมเนียมนะครับของ ชาวไทยนะครับของเรานะครับ
อ้าวอุ้ย
เราจะทำความสะอาดชุมชนวันขึ้นปีใหม่
ไหนมา ทัน เดี๋ยวรอแป๊บได้ไหมจ้าจ้า
นะครับไทย เราวันสงกรานต์เนี่ยนะครับเพราะว่าตามประเพณีไทยนะครับ
เท่าไหร่คะจ้าของพี่
ทำความสะอาดบ้านนะครับแล้วก็ทำให้สะอาดนะครับเพราะฉะนั้นเราชุมชนเราก็จะ
ขอบคุณมากค่ะ ของพี่อะไรคะ
บาร์บีคิวเนื้อ
ในวันพรุ่งนี้เรากำหนด
จ้าเนื้อกี่ไม้คะ
เอาสี่ไม้
ว่าเราจะ
สี่ไม้นะคะ
ครับ
ช่วยกันนะ
ค่ะ
สี่ไม้เท่าไหร่ครับ
ครับ ทำความสะอาดซอยหลักในชุมชนนะครับแล้วก็
สี่ไม้60 จ้ะพี่
ห้าหก แปด
ถนนหลักนะครับในชุมชนแล้วก็ในบางซอยนะครับเราก็จะทำความสะอาดกัน
ไม้ดีคะ มีเยอะมีเยอะย่างอยู่
100ได้กี่ไม้
นะครับโดยเฉพาะในซอยเราก็อาจจะไปซอย28ซอย26ซอย
อ่า หนูให้ไป 7 ไม้ละ15
ไม้เท่าไหร่เนี่ยไม้เท่าไหร่
บ้านร้างบ้าน
จ้ะ
อ๋อโอเคไม้ 15สี่ไม้ก็
<laughs> จ้ะ
หลายหลังด้วยกัน
จ้ะ
60เอาเป็น
เราก็จะไปทำความสะอาดถนนหน้าบ้าน
เดี๋ยวพี่หมูแป๊บนึง
ร้านตรงนั้นด้วยนะครับ
เอาเป็นกี่ไม้ดีคะ
ก็จะทำให้ชุมชนของเรา
หกไม้
จ้ะ
สะอาดสวยงามนะครับเพราะฉะนั้น
หกไม้
6 ไม้นะ
ท่านที่อยู่ในซอยต่างๆนะครับถ้าท่านจะในซอยของท่านนะครับหน้าบ้านของท่านได้นะครับ
เดี๋ยวนะคะ
หน้าบ้านนะครับข้างบ้านนะครับ รอบบ้านของเป็นพระคุณมากนะครับเราถือโอกาสมาทำความสะอาดนะครับเพราะว่ามันเป็น เหมือนกับเป็นธรรมเนียมนะครับทำความสะอาดนะครับหน้าบ้านกันนะครับ พรุ่งนี้นะครับเราทางคณะกรรมการชุมชนนะครับกรรมการจิตอาสาเราจะเริ่มทำบุญนะครับตั้งแต่เวลา
15 เหมือนเดิมนะ
8 นาฬิกานะครับเริ่ม 8 นาฬิกานะครับแล้วก็เหนื่อยเราก็หยุดนะครับเหนื่อยเราก็จะทำความสะอาดกันนะครับจะเริ่ม 8 นาฬิกานะครับ
ได้แล้วค่ะ
อ้าวได้เหรอ
เรียนมา
<laughs>
หกไม้
เพื่อทราบนะครับเราจะ
จ้า ร้อนๆ
ความกวาดนะกวาดขยะครับ
<laughs>
แต่กิ่งไม้นะครับเราก็จะแบ่
ขอบคุณมากค่ะ
งงานกันไปช่วยกันทำนะครับเพราะฉะนั้นท่านใดที่อยู่ตามช่วยกันออกมาทำความสะอาดรอบๆบ้านนะครับแต่ถ้าออกมาแต่เช้าๆ7
ขอบคุณมากค่ะเดี๋ยวรอแป๊บนะเดี๋ยวกำลังย่าง
โมงนะครับ8 โมงเนี่ยนะครับก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็ทำความสะอาดไปด้วยนะครับเพราะว่าเท่าที่ทราบนะครับตั้งแต่วันที่8วันที่ 10เนี่ย
อันนี้ทานอะไรดีคะ
จากทางกรมอุตุ บอกว่าอาจจะมีพายุอาจจะมีฝนตกนะครับเพราะฉะนั้น
อ๋อ หมูสี่จ้ะ หมูสี่
ถ้าขยะตามถนนอยู่ตามซอยนะครับ
ไก่หนึ่ง ไก่สองใส่รวมเลยปะ
ถ้าเราไม่ได้ปัดกวาดนะครับอาจจะหล่นไปในท่อและทำให้ท่อเราตันได้เร็วขึ้นนะครับ
รวมได้จ้ะ
ขณะนี้เรา อยากจะ ใช้โอกาสนี้นะครับทำความสะอาดซะก่อนนะครับจึงประชาสัมพันธ์มาให้พี่น้องได้รับทราบนะครับพี่น้องชาวชุมชนวัดบัวขาวทุกคนนะครับได้รับทราบครับก็ขอเชิญชวนนะครับทุกท่านในวันนี้มาช่วยกันทำความสะอาดชุมชนของเรานะครับด้วยนะครับ
ไก่สอง
เอาละครับพี่น้องครับวันนี้นะครับได้เวลาที่ท่านจะต้องออกมาเดินตลาดแล้วนะครับก็เรียนเชิญเลยครับทุกท่านครับแล้วนะครับก็เรียนเชิญนะครับพี่น้องครับในวันนี้เลยครับสวัสดีครับขอจบการประชาสัมพันธ์ในช่วงแรกแค่นี้ก่อนครับสวัสดีครับ
นะ 72จ้ะ